สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูพระนะครับ สีสันที่ต้องบอกก่อนว่าเป็นสีสันที่สวยนะครับ บางท่านอาจจะนะฮะรู้สึกว่าแปลกตานะ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นพระผิวนะครับในลักษณะแบบนี้นะ ราคาเล่นหาก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะฮะ เนี่ยแบบนี้นะครับ <coughs> นะฮะแบบนี้เนี่ยผมให้ดูนะครับขออนุญาต นะครับนี่เห็นไหมครับถ้าลักษณะแบบนี้จะเป็นผิวพระที่ นะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าผิวดำนะผมจะบอกว่าแบบนี้จะเป็นพิมพ์ที่เรียกว่า พิมพ์ที่มีผิวรุ้งนะครับแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ นะครับแบบนี้นะครับนี่แบบนี้จะถือว่าสวยนะครับพี่ๆนะครับแบบนี้นะครับใครมีนะฮะสามารถส่งมาขายผมได้นะครับแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ นะครับ นี่ชัดไหม นะครับนี่ นะครับผิวจะเรียกว่าพระจันทร์เห็นไหมฮะ นะครับนี่เป็นวงแบบนี้นะฮะ นี่ นะครับ นะครับ นี่แบบนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ เนี่ย แบบนี้ถือว่าเรียกว่าผิวสวยนะครับเขียวๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูฐาน นะครับนี่ นะครับ นี่นะฮะโทนนะครับของผิวเนี่ยนะครับใต้ฐานเนี่ยก็ต้องเป็นโทนในลักษณะเดียวกันนะครับนะฮะ นะครับแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับแล้วก็ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเรียกว่าเป็นพระที่เก่าเก็บจริงๆนะฮะเห็นไหม นี่เห็นไหมผมให้ดูนะครับ นี่ นะครับ แบบนี้นะที่เรียกว่าผิวสวยนะพี่ๆคอนะครับนี่ก็ติดบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ชัด นะครับนี่ นะครับให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดมีนะครับแล้วอยากจะขายผมยินดีรับเช่านะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เช่าให้ถึงที่นะพี่ๆครับ นะครับยินดีรับเช่าถึงที่นะครับ นี่แบบนี้ นะครับนี่ นะครับ226697นะครับแบบนี้จะเรียกว่าพระผิวสวยนะครับนี่นอนกล่องแบบนี้นะครับ นะให้พี่ๆดูเป็นตัวอย่างนะครับใครมีพระนะครับลักษณะแบบนี้นะครับส่งมาขายผมได้เลยนะครับยินดีรับเช่านะครับ ใกล้ไกลเนี่ยผมนะครับเดินทางไปรับให้ถึงที่นะครับส่งมาคุยได้เลยนะวิธีการง่ายๆนะครับแอดเบอร์นะครับโดยแอดไลน์นะครับโดยใช้เบอร์หรือพี่ๆจะใช้เป็น ลิงก์ก็ได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะมีลิงก์แปะไว้นะมันจะลิงก์ในไลน์ให้พี่อัตโนมัติเลยนะครับพี่ๆก็นะครับกดเข้าไปนะฮะถ้าเครื่องพี่ๆมีไลน์นะครับมันจะลิงก์ให้อัตโนมัตินะครับพี่ๆก็เข้าไปกดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปชัดๆมาให้ผมนะครับ ถ้าราคาตกลงคุยกันได้ นะครับยินดีรับเช่าถึงที่นะง่ายๆสะดวกนะครับไม่ต้องเดินทางนะครับเดี๋ยวผมดูแลพี่ๆเองนะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าพระผิวสวยๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะยังไงนะครับถ้ามีโอกาสนะฮะอาจจะไปได้เช่าพระนะครับถึงหน้าบ้านพี่แน่นอนนะฮะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ